Sing Corporation Vitamin Drink บี เค สมาคมศิลปินไทย สยามพารากอน Overdrive Guitar Contest ครั้งที่ สิบสอง งานประกวดการเล่นกีตาร์แห่งประเทศไทย โอกาสการเป็นกีตาร์มือหนึ่งของเมืองไทย ชิงรางวัล หนึ่งแสน บาท พร้อมถ้วยรางวัล รุ่น Open ไม่จำกัดอายุ เพศ เชื้อชาติ และการศึกษา รุ่น Junior อายุไม่เกิน สิบห้า ปี ส่งผลงานการเล่นกีตาร์ของคุณเอง ความยาวไม่เกิน ห้า นาที มาที่ Facebook Overdrive Guitar Contest ร่วมชมและโหวตผู้เข้าแข่งขันด้วย OVD Coin บน ดับเบิลยู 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 ดอท OVD coin ดอท คอม ปิดรับผลงาน สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด Line at OVDcoin สนับสนุนโดย อย่าพลาด Overdrive Guitar Contest ครั้งที่ สิบสอง